สวัสดีค่ะพบกับช่างถรร โผดนอก อี พี สองที่เราบอกว่าเราจะใส่นะคะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ถึงบ้านนะคะ เพราะว่าน่าจะกลับประมาณเย็นๆค่ะ นี่ค่ะใส่เรียบร้อย เป็นไงล่ะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อพระหรือว่าอยากจะ ซื้อผ้าซื้อกำไลข้อมือแบบนี้นะคะ ไปฝากลูกไปฝากหลานไปให้พ่อไปให้แม่ไปให้ลูกใส่อะไรประมาณนี้ มาได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแอบฟรี เพราะว่า ถ้าใครสนใจผ้าค่ะเพียงคำว่าถรร โผดนอก หลายๆคนอาจจะ เขียนชื่อฐานไม่เป็นนะคะ เพราะว่าฐานมันไม่ใช่ทอถุงไม่เห็นอากาศแล้วก็นอนหนูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกนะคะ จำดีๆนะคะทอถุงรอเรือดอน รอเรือสองตัว แล้วก็ นอนเนนกระรันแล้วก็ผอสระอูผอพึ่ง ดอนเด็กนอนหนู ออ่างแล้วก็กอไก่ค่ะ ฐานผูดนอกนะคะอ่าที่ใครจะไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์บอกบนนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะพิมพ์บอกนะคะทุกคน ใครอยากเห็นฟันเราบ้างคะว่าฟันเราเป็นยังไง เดี๋ยวจะเปิดซีกบนให้ดูนะคะ ดูนะคะ ดูดีๆนะคะแล้วห้ามร้อนนะคะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะถึงไม่อยากเปิดฟันให้ใครดูไม่อยากพูดกว้าง เฮ้ยทุกคนในร้านเราในร้านเนี้ย มีที่ต่อยมวยด้วยเชิญระบายอารมณ์ ไประบายกันปะ ปะ ถ้าคลิปมันจบแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาต่อ อี พี สามเลยนะทุกคน นั่นไงทุกคนร้านพักกายพักใจพักพุ่งสามารถมาที่นี่ได้นะคะอยู่แถวหมู่บ้านไพศาลเลยค่ะ นี่ค่ะ มารีวิวร้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ นี่ดูข้างหน้าร้านเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มาที่นี่ได้นะคะเนี่ยอ่านว่าเชิญ ระบายอารมณ์ ถ่ายคลิปค่ะ นี่ อันนี้เป็นเครื่องอะไร มันเป็นภาษาจีนนะทุกคน เดี๋ยวไว้จะมาต่อ อี พี สาม